ใช่ไหมแต่ว่าลองดู
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Realme สิบ Pro ห้าจี
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจดก่อนจะลืม
ของลูกค้าเนี่ยจอ
จดก่อนก็ได้ค่ะแล้ว
กระดาษมีกระดาษแผ่นเล็กๆกระดาษแผ่นเล็ก
แตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ
อันนี้คือลายที่เข้าลายเนาะ
ค่ะ
แต่มาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนหน้าจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะแล้วเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
พอได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ
อันนี้เคสหนูคืนก่อน
นี่นะคะ
ของเครื่องซัมซุงเนาะ
อันนี้เครื่องนี้ก็ไม่
ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ
ไม่ได้ใช้แล้ว
อันนี้สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
อ่า
แล้วก็ต่อไปทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีน
เดี๋ยวเขียนชื่อตรงเคส
จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
สามเก้าหนึ่งจุดห้า
นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอ
ชื่อหรือเซ็น
ชื่อค่ะ
อันนี้สีจอนะคะ
แล้วก็นามสกุล นามสกุลเนาะ
ค่ะ
สีจอไม่เพี้ยน ไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับปุ่มเมนูปุ่ม
อันนี้คืออะไร
อันนี้ใบเช็คเครื่อง
โฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ
อ่าจออันเก่าอยู่ในถุงนะคะจอจะมีประกันให้หนึ่งเดือน
ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอของ Realme
อันนี้เดี๋ยวรัดยางไว้หนึ่งชั่วโมง
อันนี้ลาย
สิบ Pro ห้า จี นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
อันนี้ก็ อ่าแชทได้ปกติเลยค่ะแต่ว่าเครื่องอันนั้นมันจะหาย
ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
แต่แชทแชทอยู่ว่าไม่รู้จะวิ่ง
แชทอยู่เมื่อกี้อยู่
ขอบคุณค่ะ
มีเยอะอยู่ค่ะ